แตงโมน่ารักมากเลยทุกคน ทำไมลูกเล็กนิดเดียว น่ารักสุดๆเลยอ่ะ เออ นี่ไงตะมุตะมิดีมากเลย ลูกน่ารัก แตงโมประเทศไหนเจ้า ลูกน่ารักสุดๆไปเลย เอาไปสักลูกนี่แม่ โลละยี่สิบสามก็แพงอยู่นะทุกคน ถ้าไม่อยากกินก็ไม่ต้องซื้อ ถ้าอยากกินก็จำเป็นต้องซื้อนะทุกคนเนาะ โอ้ยน่ารักมากเลย เนี่ย แตงโมน้อย อันนี้เอาไปตำส้มตำนะทุกคนนะ อันนี้ตำส้มตำ ตำส้มตำกินอร่อยทุกคน นี่ค่ะ วันนี้พามาจ่ายตลาดทุกคนจ้ะ เดี๋ยวมีเสียงเพลงเราก็ปิดเอาก็ได้นะ พามาจ่ายตลาดวันนี้ เราไม่ได้มาตลาด ถ่ายตลาดนี้นานแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้เป็นแผนกผลไม้นะ พวกส้มพวกอะไรนะ สิบหกหรือเซ็กตอน อ๋อ ไม่ใช่ เอาตอน มีมาส้มโอมาจากประเทศไหนมาดูทุกคน ส้มโอลูกใหญ่มากเลย กิโลละสามสิบสี่ ยี่สิบสี่ พี่น้อง น่ารักคือแตงโม แตงโมเนี่ยทุกน่ารักมากเลยทุกคนเนี่ย เท่า เท่านั้นเลย เท่าลูก เนี่ย น่ารักทุกคนจ้ะ มันมีหลายสายพันธุ์นะนะ ทำไมลูกมันตะมุตะมิน้อยๆนั่นนะ เนี่ยเห็นไหมล่ะ ลูกแค่นี้เองอ่ะ มือพี่ตายังใหญ่กว่า เคนตาลูป ทับทิมกรอบ เขาขายเป็นลูกนะ คิดว่านะ พอชิโร่เหรอ ไม่รู้เขาเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ ลูกทับทิม อันนี้ที่อยู่เมืองนอกนะพี่น้อง เอาเป็นอันนี้เป็นแตงไทยนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นแตง จะกิน อยากกินมะม่วงนะ ตอนนั้นซื้อไปก็ไปทิ้งเปล่าๆ ลูกละ มังโก เอสติ ยี่สิบ ยี่สิบก็หกสิบบาทแล้วนะ หกสิบบาท ลูกละหกสิบบาท อันนี้เกวี่อันนี้ลูกพับเนาะ กิโลละยี่สิบสี่ยี่สิบหกทุกคน อันนี้สับปะรดไหมพี่น้อง ช่วยบอกด้วยใช่หรือเปล่า สับปะรดเนาะ เนี่ยเนาะ ลูกสับปะรดเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ลูกเกวี่นี่ลูกใหญ่มากลูกละยี่สิบ หกสิบบาท เนี่ยผัก ของกระป๋องก็มีนะทุกคนเนาะ แผนกกระป๋องของแห้งของอะไรมีหมดเลย อะโวคาโดอันนี้ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ แต่ลูกจิ๋วก็มีนะแต่ว่า อันนี้เป็นลูกจิ๋ว อันนี้ลูกใหญ่มากเลยอะโวคาโดรุ่นนี้ คลิปนี้ ส้มมันยังแพงอยู่นะทุกคนยังซื้อกินยังแพงอยู่ เราจะไปเอาไปแผนกผัก อ๋อ พี่น้อง อันนี้เป็นลูกเกาลัดจะซื้อไปดีไหมเนาะ โลละเท่าไหร่เกาลัดตู้เจ็ดสิบกว่านะน่ะ ก็แพงอยู่เลยกิโลละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าคน เจ็ดสิบคนก็แพงอยู่นี่ tomato tomato กับ grönsaker อิตาลีนี่ทำของตกนะไปเปลี่ยนแล้ว ผักแพงมากเลยทุกคนเจ้าค่ะ ไม่รู้จะไปทำอะไรกิน ผักมันแพงแล้วก็ไม่อยาก ชอบกินผักสลัดยี่ห้อเนี่ยเนาะ มัน ส่วนมากจะไม่ค่อยซื้อผักมันเพราะ ปาปริก้า ปาปริก้าเท่าไหร่ปาปริก้าปาปริก้าสามสิบเก้าสี่สิบแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยซื้อ ชอบที่สุดคือ tomato เนี่ย tomat tomat อันนี้ว้า กิโลละสี่สิบนะทุกคน tomat อันเนี้ย จะไปทำอะไรกินดีทุกคนไปตำแตงดีไหม อยากกินแบบเผ็ดๆแต่ว่าไม่อยาก ไม่อยาก กินคนเดียวมันไม่อร่อยพี่น้องพวกตำตรงตำแตงตำอะไรเนี่ย ไม่รู้จะไปทำแต่ชอบอันนี้ดูสิอยากได้อามาเรนไปปลูกบ้านบ้านเราเนาะ ที่เมืองไทยอ่ะเนาะเนี่ย tomato เนี่ย เนี่ยตูดมันลายสวยงามดีเห็นไหมนะ อยากซื้อไปลองชิมดูเนาะ เอาไปสักสองลูกสามลูกก็ได้เพราะมันขายกิโลละสี่สิบมัน น่ากินอยู่เลย เนี่ย เอาไปทำคลิปกินโชว์น่าจะดีนะทุกคนเนาะ เนี่ย มันขายเป็นกิโลก็ไม่ไม่แพงหรอก เดี๋ยวหาถุงก่อนทุกคนเผื่อได้ มะเขือเทศมันก็มีแบบนี้แต่อันนี้มันจะออกหวานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนเนาะ พี่น้องเราจะเอาไปสัก สองลูกสามลูกเนาะ เอาใส่ถุงไปเลย กิโลมันก็ไม่แพงแล้วต้องต้องเอาลูกสุกเนาะเอาลูกเหิมๆนะภาษาไทยลูกเหิมๆเนาะ ลูกห่ามๆนะนะทุกคนเนาะ ถ้าสุกมันจะเละนะทุกคนนะเอาแข็งๆหน่อยวันนั้นเนี่ยนะ เอามันเอามันแข็งๆหน่อยประมาณนี้ แต่มันก็นิ่มมันนะทุกคน อืม แต่เขาจะได้ลาหัวไปค้นอะไรของเขาประมาณเนี้ยเนาะ โอ้ อันนี้มีอันนี้นะทุกคนน่ารักเนาะ อันนี้แหละ ไป สามลูกพอแล้ว สี่ลูกอันนี้ไปลูกหนึ่งไว้กิน มีแต่ผลไม้อยากกินผลไม้วันหยุดเนาะ จะถึงวันศุกร์เราก็ซื้อผลไม้ไปไว้กินดีกว่า